สวัสดีครับผม พบพ้อช่องพ่อใหญ่หลอดคือเก่าเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะทุ่งเลาะท่ายามเช้าพี่น้อง หลังจากหว่านข้าวแล้วครับพี่น้อง ยากหลายบ่ได้มาเล่นเยี่ยมยามพี่น้อง อย่าว่ากันนะครับเด้อ เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนายามมื้อเช้า <coughs> นะครับ พ่อใหญ่หลอดหว่านข้าวแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นป่าบักพริกนะครับนี่ พริกบักแตงนะพี่น้อง นะครับ เป็นบักพริกบักแตง แตงซุมปลูกไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามครับพี่น้อง พริกก็กำลังเป็นหน่วยครับ เราได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้อง มาส่องเบิ่งข้าวมันออกบ่ครับ บ่ทันเห็นซอดอยู่พี่น้อง ได้ 5 มื้อนี่นะครับนี่ อยู่ครับ บักเขือก็ได้พี่น้อง ครับ กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง ปลูกแกมปลูกแซมไปกับบักพริกนี่แหละครับนี่ นี่นะครับ บักพริกก็ได้พี่น้อง ก็ถือว่าดกอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง แตงกิ่งถืกฝนก็กำลังเป็นหน่วยครับนี่ ชุดสองครับพี่น้อง แตงก็ได้นะครับ พอได้เก็บอยู่เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ฝนตกมาดอกขาวจันทร์พานหน่วยขาวอากลากพี่น้อง ครับ ถือว่าดกอยู่ครับ ครับ นี่ครับ บักแตงไทย เป็นหน่วยแล้วพี่น้องนี่ เขือก็ได้พี่น้อง หน่วยน้อยๆ เหลือมมองๆ อยู่ครับนี่ ครับ นะครับ ปลูกไปนำคันแทไปนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เก็บอยู่เก็บกินไปครับ ครับ บักเขือพี่น้อง นะครับ คือจั่งโลกลงนี่แหละครับ ยอดเป็นใหม่ๆ พี่น้อง ครับ ดอกมวยขาวอากลากพี่น้อง ถือฝนกำลังจับครับ เกลือก็เป็น ถือฝนก็เป็นยอดใหม่ๆพี่น้อง มีแต่แนวมาบังเบียดแล้วครับ ฝนบ่ตก ไปตายแรง ฝนตกโรคภัยก็มาพี่น้อง สภาพสร้างน้อยพ่อใหญ่หลอด ฝนตกพังลงเบิดพี่น้องสิได้ถม ถมปีสิมาจังสิขุดจังสิเอาท่อมาใส่ครับ ปีนี้เฮ็ดเล่นๆซะก่อนพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับมันก็สอดเพพี่น้อง สิออกซ้ำใดบุพี่น้องเอ้ย นะครับ พริกพี่น้อง ปลูกไว้หลังกันแท้พี่น้อง ครับ บุญครับ ขาวอากลากอยู่มีแต่พริกแล้วครับ นี่หลอดเอาปุ๋ยมาใส่มาก่อนมานึ่งนะครับ แตงกิ่งกำลังหน่วยนะครับ เก็บอยู่เก็บกินแล้วครับ นะครับพี่น้อง ครับ มะเขือ ครับ มะพริก ปลูกแกมปลูกแซมกันไว้แล้วพี่น้อง ครับ เขือหน่อยครับ เขาเหือก็มีพี่น้อง เลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเบิ่งท่งเบิ่งท่าเก่านะครับพี่น้อง เขือหน่อย นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง นะครับ ตะเว็นทันขึ้นอยู่ครับพี่น้อง มันก็เป็นป่าบักอือครับ น้ำหลังคันแท้ครับพี่น้อง คุณครับ นี่หลอดซูมให้เบิ่งพี่น้อง นะครับ แตงไทยก็มีพี่น้อง แตงไทยหน่อย พริกก็กำลังเป็นหมากเป็นหน่วยพี่น้อง นะครับ พริกกะดกอยู่พี่น้อง นะครับ ปลูกเหน็บใว้อยู่ใว้กินพี่น้อง เป็นโรคเศร้าๆ มือจัดอยู่พี่น้อง โรคลงแล้วบักเขือก็ได้ ถืกฝนน้ำไหม้เบิดพุ่น ปล่อยไปตามอายุมันครับ เดี๋ยวมันก็เซาพี่น้อง ฉีดยาแล้วก็แต่ฉีด ปลูกไว้กิ้วไปกินครับพี่น้อง นี่หลอดเอาปุ๋ยมาใส่มื้อวานมื้อก่อนพี่น้อง ลกหญ้าลกงิ้วออกให้นำเหง้านี่แหละครับ พ่อหลอดเจ้าของมาไฮ่มานาครับ ครับ พริกกับไหม้เลยพี่น้อง นั่นเป็นใบคูเลยพี่น้อง ใบคู เป็นเบิดเลยคุณ เป็นลูก ใบคูบุ่มๆ ลงพี่น้อง นะครับ ครับผมเพียงนี่เนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้หลอดสิฟ้าวไปเฮ็ดงานครับ มื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อยังสิไปหายามพี่ยามน้องครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ